มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปนะฮะ หลังจากที่เราฟังข่าวเรื่องราวของการเปิดภาคเรียนไปแล้ว
ครับ
ยุคนี้เนี่ยก็ถือว่าผลไม้นี่ราคาตกต่ำนะครับ แต่ว่ามีอยู่ประเภทหนึ่งชนิดหนึ่งครับ
อันนี้แหละครับพุ่งกระโชดเลย
ที่ราคาไม่ตกต่ำแต่ว่าขายดิบขายดีครับ
ครับ
และก็ราคาแพงด้วยครับ
อือฮึ
นั่นคือทุเรียน โดยเฉพาะทุเรียนภูเขาไฟจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ภูเขาไฟ ครับ
เราก็จะให้ลูกเขยชาวศรีสะเกษนะครับ เป็นคนที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
<chuckles> ครับ แหม เห็นแล้วอิจฉาเลยนะเนี่ยครับ <chuckles> เมเนเจอร์ออนไลน์เขานำเสนอเรื่องนี้นะครับ บอกว่าทุเรียนภูเขาไฟดังข้ามโลก โอ้โห นะ นะครับ พ่อค้ารายใหญ่ซื้อเหมายกสวนนะครับ คัดคุณ คัดคุณภาพส่งขายอเมริกา ออสเตรเลีย และก็ญี่ปุ่นด้วยนะครับ โดยในวันนี้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับ ว่าที่สวนน้องใบหม่อนนะ นะครับ
อ่าไม่ใช่ใบหม่อนของอดีต
<chuckles> นะ นักจัดรายการอยู่
สมาชิกของ Clean Radio นี่เหรอฮะ
นี่ใช่ไหมอืม ใช่หรือเปล่านะ นะครับ
โอ้น้องใบหม่อนอยู่ที่
อ่า
ศรีสะเกษนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้ สงสัยสงสัย
บ้านสำขี้เหล็กนะครับ
โอ้โห
ตำบลพราน
แต่ก่อนนี้เขามีเขามีซัม
โอ้ไม่ใช่แล้วครับอำเภอ อำเภอขุนหาญนะครับ
เขามีซัมตารมนะ อันนี้เขาซัมขี้เหล็กนะฮะ
อ่า ครับ บ้านสำขี้เหล็กนะครับ ตำบลพราน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งก็มีนายชูเกียรติ ฮา ฮายีมานะครับอายุ
อืม
สามสิบเจ็ด ปีนะครับสามสิบเก้า
สามสิบเก้าปี
ปีนะครับ อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ดทับสอง หมู่สอง บ้านแสลงนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี โอ้ อันนั้นก็เป็นแหล่ง แหล่งขายทุเรียนเหมือนกันนะนั่น
นึก นึกว่าเป็นบ้านแสลงไม่ใช่เป็นบ้านแสลงนะครับนึกว่าแสลงนะฮะ
<chuckles> ไม่ใช่แสลงแสลงครับ <chuckles> ซึ่งเป็นพ่อค้ารายใหญ่จากจังหวัดจันทบุรีนะครับ ได้นำคณะเดินทางเหมาสวนมาหมวน เหมาสวนทุเรียนภูเขาไฟในเขตอำเภอขุนหาญนะครับ โดยได้ซื้อทุเรียนภูเขาไฟขนาดต่างๆจำนวนมากทีเดียวนะครับ จากนั้นได้นำ อ่า นำมาคัดเกรดทุเรียนนะครับ แล้วบรรจุลงในเข่งชั่งน้ำหนักนะครับ เพื่อนำขึ้นรถบรรทุกเพื่อเตรียมนำไปส่งที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ โดยจะมีการคัดเลือกทุเรียนภูเขาไฟ อ่า อีกครั้งนะครับ ก่อนส่งขายต่างประเทศนะครับ ซึ่งการคัดทุเรียน คัดเลือกทุเรียนค่อนข้างละเอียดรอบคอบเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากว่าหาก อ่า ไม่คัดเอาทุเรียนภูเขาไฟที่ดีมีคุณภาพ อ่า ไปส่งขายแล้วนะครับ ตลาดต่างประเทศปลายทางจะไม่รับสินค้ามีตำหนิและมีเชื้อราปนแต่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็ต้องมีมาตรฐานทีเดียวนะครับ นายชูเกียรติก็บอกอย่างนะครับว่าตนมาซื้อทุเรียนภูเขาไฟจากสวนโดยตรงนะครับ ซึ่งการซื้อทุเรียนนี้นะครับ มีหลายประเภทนะครับ ทั้งการเหมาสวนแล้วก็ซื้อแบบ อ่า แบบชั่งกิโลนะครับ ถ้าซื้อหน้าสวนจะซื้อราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ ทุกลูกนะครับ อันนี้คือทุกลูก แล้วแต่ราคาในท้องตลาดนะครับ โดยจะส่งขายไปที่สหรัฐอเมริกา และก็ออสเตรเลีย และก็ญี่ปุ่นนะครับ โดยส่งทุกปีนะครับ โดยส่ง ทุกปีนะครับ แต่จะต้องดูว่าทุเรียนที่ส่งไปสวยหรือไม่นะครับ ซึ่งต้อง ซึ่งจะต้องคัดอย่างดี โดยส่งไป ส่งไปขายที่สหรัฐอเมริกาเป็นล็อตล็อตนะครับ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง มีออเดอร์มาก็ส่ง ก็ส่งไปทันทีนะครับ ตามที่พ่อค้าอเมริกาและก็ประเทศอื่นๆสั่งมานะครับ ทุเรียนภูเขาไฟนี้นะครับตนได้ซื้ออ่าซื้อจากสวนนี้อ่าสวนนี้ส่วนใหญ่นะครับแล้วจะไปส่งต่างประเทศโดยจะอ่าโดยที่กำลังขนขึ้นรถนะครับ อ่าขึ้นรถอยู่นี้นะครับก็จะได้เตรียมส่งไปที่สหรัฐอเมริกานะครับก็คือคันที่กำลังขนขึ้นนี่แหละนะครับ ปีนี้นะครับซื้อสวนซื้อทุเรียนภูเขาไฟได้จากอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับจำนวนประมาณสองร้อยตันนะครับเพราะว่าที่อำเภอขุนหาญอำเภอเดียวนี้นะครับซึ่งทุเรียนนะครับทุเรียนที่คัดนี้ที่คัดนี้นะครับหากผลทุเรียนไม่สมบูรณ์ก็จะคัดออกขายทั่วไปนะครับผิวทุเรียนภูเขาไฟจะต้องไม่มีรอยดำด่างหรือมีเชื้อราติดไปนะครับเพราะว่าต่างประเทศเขาจะเคร่งครัดเรื่องเหล่านี้มากเลยนะครับ นายชูเกียรติก็บอกอย่างนี้ครับว่าทุเรียนภูเขาไฟนะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับตนเองนี้ก็มาซื้อทุเรียนภูเขาไฟปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วนะครับโดยพวกโดยพวกเขาจะจะจะเข้าไปในสวนทุเรียน และเป็นคนคัดเลือกเป็นคนคัดเลือกแล้วก็ตัดเองนะครับทุเรียนทุกลูกที่ซื้อนะครับไม่ผิดพลาดมีคุณภาพดีทุกลูกนะครับแบ่งราคาเป็นสี่เบอร์นะครับก็คือเบอร์สวยตกไซส์เบอร์เล็กและไอ้เข้แม่มีแบบนี้เลยนะไอ้เข้นี่ก็คือทุเรียนที่ลูกใหญ่นะครับทุเรียนที่ ลูกใหญ่แล้วก็มีตำหนินะครับรวมแล้วมีเป็นทุเรียนตำหนินะครับซึ่งจุดเด่นของทุเรียนภูเขาไฟก็คือเม็ดเล็กกรอบนอกนุ่มในกลิ่นไม่ฉุนมากนักนะครับมีรสชาติอร่อยแต่สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือนะครับทุเรียนที่มีหนอนหนอนไต้นะครับ หากลูกไหนมีหนอนไต้นี้จะจะทำให้ทุเรียนเสียทั้งทั้งชุดเลยนะครับและจะทำให้ชื่อเสียงของสวนทุเรียนภูเขาไฟที่ส่งไปขายนี้นะครับ มีผลเสียไปด้วยนะครับซึ่งนับตั้งแต่นะครับมาเหมาสวนซื้อทุเรียนภูเขาไฟไปส่งขายต่างประเทศยังไม่มีปรากฏปรากฏว่ามีหนอนไต้แต่อย่างใดนะครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูนะฮะการคัดเลือกนะครับ
นะ โอ้นะ โอ้สวยๆอย่างนั้นนะ
มีการคัดเลือกตามเบอร์นะครับแต่ละเบอร์ก็ราคาแตกต่างกัน
อือฮึ
อันนี้คือทางด้านผู้ที่มาจากจันทบุรีนะครับ
ครับ
มาเหมาสวนนะฮะเหมาสวน
ใช่
แล้วก็มีคนเข้าไปตัดเองนะครับคัดเลือกเอง
อือฮึ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการแพ็คขึ้นรถบรรทุกนะฮะ
ครับ
กลับไปที่ทางด้านจันทบุรีเพื่อที่จะส่งไปขายต่างประเทศต่อไป
อือฮึ
ก็ถือว่าสร้างชื่อเสียงให้แก่เมืองไทยเราเป็นอย่างมากครับ
ตามออเดอร์มา ครับ
และก็โดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพราะว่าทุเรียนของศรีสะเกษนี่ก็ขึ้นชื่อว่ากรอบนอกนะฮะ
เป็นชื่อ
และก็อร่อยมาก ถ้าเผื่อใครที่เคยไปทานในสวนนะครับ โอ้
ครับ
ต้องยอมรับ แต่ก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าทานมากก็ไม่ดีเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเป็นอั่นตรายเหมือนกันนะฮะ
ใช อือฮึ
เพราะว่ายิ่งยิ่งอร่อยก็
ทานไม่หยุด
อ่าฮะ
พอทานไม่หยุดมันก็เกิดผลเสียกับร่างกาย <chuckles>
ครับ เขาบอกว่าการทานทุเรียนนี่จะทำให้กลิ่นปากหายไปครับผมเขาว่านะ
กินอะไรมาแทนครับ
เพราะว่าเราจะได้กินทุเรียนแทนครับ <laughs> เพราะฉะนั้นการทานทุเรียนก็ทำให้สามารถกำจัดกลิ่นปากได้เหมือนกันครับเพราะในปากเราจะมีกลิ่นทุเรียนแทนเหมือนกันครับ
อืมนะ เออมาแทนเลยนะ
<laughs> ครับเขาว่าอย่างนั้นนะ
<chuckles> กลิ่นทุเรียนมันคล้ายกลิ่นอะไรนะ <chuckles>
จากเรื่องนี้ครับเรื่องราวของทุเรียนทีนี้ครับเราก็จะไปอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับเป็นเรื่องราวของพืชผล
อืม
ทางการเกษตรเหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วเขาต้องมีการห้ามนำออกนะครับบางคนก็มีการลักลอบส่งออกมีความผิดตามกฎหมายนะครับ
อืม ครับ ใช่ครับ
อย่างเช่นพืชพันธุ์ไม้ที่เราลักลอบนำออกจากประเทศไทยเราราชอาณาจักรนี่ครับเขาจับได้นี่มีความผิดนะครับบางคนนี้
ครับ
แอบลักลอบนำออกไปครับ ล่าสุดนี้ที่จังหวัดหนองคายครับเจ้าที่ด่านตรวจพืชผลหนองคายนี้สนธิกำลังกับหน่วยงานข้างเคียงตรวจยึดรถบรรทุกลาวขนพันไม้สงวนครับทั้งหมดสี่ชนิดครับ ขณะที่นำส่งออกนอกประเทศผ่านด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาว ย้ำครับว่าการกระทำอย่างนี้ผิดกฎหมายครับ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ครับ นางสาววัชรินทร์แหลมคมโอ้มีหน้าถึงเป็นนางสาวเพราะว่าแหลมคมก็ก็คงจะไม่กล้าเป็นถ้าเป็นมา
อืม เป็นชื่อเป็นชื่อเป็นชื่อ
แต่งงานด้วยนะครับเพราะว่าแหลมคมเหลือเกินกลัวบาดครับผม
เป็นชื่อ
คนนี้เป็นนักวิชาการเกษตรครับชำนาญการหัวหน้าด่านตรวจพืชหนองคาย พร้อมกำลังเจ้าที่ตรวจค้นรถบรรทุกยี่ห้อฮีโน่สีฟ้าเลขเลขทะเบียนอักษรลาวบกศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์กำแพงนคร ก็คงจะเป็น เหมือนกับเป็นเมืองของที่เวียงจันทร์นะฮะกำแพงนครนะครับ
ครับใช่ครับ
โดยมีท้าวสุขสวรรค์คลองแสนเมืองครับสัญชาติลาวอายุยี่สิบแปดปีเป็นคนขับและก็มีนายไพรัตน์พุทธิวงศ์อายุสามสิบแปดปีอยู่บ้านเลขที่สิบหกหมู่สามตำบลมีชัยอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายแสดงตัวเป็นเจ้าของผู้ว่าจ้างครับ ซึ่งหลังจากสืบทราบมาหลังจากที่สืบทราบมาว่าที่ผ่านมานะครับมีการลักลอบส่งพืชสงวนออกนอกราชอาณาจักรมาแล้วครับ ซึ่งหลังจากตรวจค้นโดยละเอียดพบว่าที่ด้านหลังรถบรรทุกมีต้นกล้าพันไม้จำนวนมากจึงได้เรียกไปตรวจสอบครับนี่ตามรูปนี้ครับ
ครับ
เขามีการตรวจสอบนะฮะคือห้ามห้ามส่งออกพูดง่ายๆนะครับ
อืม
เนื่องจากว่ามีพืชสงวนทั้งหมดสิบเอ็ดชนิดครับตามพรบพันธุ์พืชพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปดมาตราสามสิบ ห้ามมิให้ผู้ใดผู้หนึ่งนะครับส่งออกซึ่งพืชสงวนเว้นแต่จะได้รับอนุญาตแต่ว่าถ้าเผื่อเกิดรับอนุญาตเพียงแค่พยักหน้านี่ไม่ได้นะบางคนเนี่ยว่าเพิ่นพยักหน้าให้แล้วว่าเพิ่นอนุญาตแล้วว่าท่าน
เออ เพิ่นงึกหัวแล้วเดะฮะ
เพิ่นเงือกหัวแล้วว่าท่าน
ไม่ได้ต้องมีมันมีเอกสาร
ไม่ใช่ครับ ต้องมีหนังสือจากรัฐมนตรีครับมายืนยันครับ
อืม
แล้วถ้าเผื่อจะนำส่งออกไปก็เพื่อประโยชน์ในการทดลองหรือวิจัยในทางราชการเท่านั้นครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าไปปลูกเพื่อจำหน่ายแข่งกับเราครับ ตัวอย่างเช่นพืชสงวนที่เขาห้ามนำออกนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนี่ฮะอย่างเช่นทุเรียนภูเขาไฟนี่ครับ
ครับ
องุ่นลิ้นจี่มะพร้าวมะขามส้มโอลำไยทองเครือกาวเครือสละสับปะรดครับ ซึ่งพันธุ์กล้าไม้ที่เจ้าที่เห็นชัดบนรถก็คือทุเรียนเพราะว่าตอนนี้โด่งดังมาก
อืม
นี่ทุเรียนนะครับ อันนี้มีการลักลอบนำส่งออก ซึ่งทั้งหมด สิบเอ็ด อย่างนี้เขาไม่อนุญาตให้ออกนอกประเทศครับต้องนำไปตรวจสอบที่ด่านตรวจพืชหนองคายร่วมกับเจ้าที่ ด่านกักกันสัตว์หนองคายด่านตรวจสัตว์ป่าหนองคายและก็หน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ห้าหนองคายประจำสำนักงานสนับสนุนป้องกันและก็ปราบปรามที่สองภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็จากการตรวจสอบโดยละเอียดครับไม่ไม่ถึงขนาดว่าต้องเอากล้องจุลทรรศน์ส่องนะครับ โดยละเอียดมาว่า พีเบิงแต่ละโตแต่ละโตไปทีละอย่างทีละอย่างพีทีละอย่างไปนี่ครับ พบว่ารถบรรทุกนี้มีพืชสงวนอยู่ทั้งหมดสี่ชนิดครับเป็นลิ้นจี่นี่หนึ่งร้อยยี่สิบต้น
อืม
มะพร้าวสองร้อยยี่สิบสี่ต้นทุเรียนโอ้ยครับผมมาแรงครับทุเรียน
นั่นไง นี่แหละ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ต้นครับ และก็ส้มโอเออส้มโออีกสิบเอ็ดต้นมูลค่ารวมแล้วเป็นเงินไทยเรานี่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบ บาทครับตีซะว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ
ๆ ครับ
พอเป็นอย่างนี้ทางด้านเจ้าที่เองก็เลยทำการตรวจยึดไว้ตามมาตรา สามสิบ พรบพันธุ์พืชพร้อมแจ้ง ข้อหาผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา สามสิบ ต้องระวางจำโทษไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน สี่พัน โอ้ยคือปรับหน่อยเถอะเนาะ สี่พัน
<chuckles>
มูลค่าเกือบแสนหาครับผมป
แสน <chuckles>
รับบ่เกิน สี่พัน ปรับสองบาทก็ได้ได้ความบ่เกิน สี่พัน หรืออาจจะเป็น
เออ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก้าสิบห้า สตางค์แบบนี้ครับ
อืม
หรือทั้งจำทั้งปรับครับส่วนพันธุ์พืชชนิดอื่นที่ไม่ใช่พันธุ์พืชสงวนก็ส่งคืนให้แก่เจ้าของไปครับ ก็มีพันธุ์สงวนอยู่สี่อย่างนะครับที่เขาขนออกเมื่อสักครู่นี้คือสิบเอ็ดอย่างนะครับในสิบเอ็ดอย่างนี้เป็นพืชสงวนอยู่สี่อย่างก็คือลิ้นจี่หนึ่งร้อยยี่สิบต้นมะพร้าวสองร้อยยี่สิบสี่ต้นทุเรียน หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วก็ส้มโอสิบเอ็ดต้นครับแต่ว่าพืชที่เขาตรวจยึดได้เมื่อกี้นี่มี สิบเอ็ดอย่างก็มีทุเรียนองุ่นลิ้นจี่มะพร้าวมะขามส้มโอลำไยทองเครือเกาเครือสลัดสับปะรดครับนี่สิบเอ็ดอย่างครับ
อืม
นี่เราก็เป็นกฎหมายนะเพราะฉะนั้นคนไหนที่จะลักลอบก็ต้องรู้นะครับว่าเราทำผิดกฎหมายโดยเฉพาะถ้าเผื่อเขาส่งออกแล้วเขาไปปลูกแล้วก็กลับมาส่งขายแข่งกับเราทีนี้ครับ
ครับ ใช่
นี่เป็นเรื่องเลยนะครับ นี่ต้องชื่นชมเจ้าที่นะที่ตรวจยึดได้ครับผม
ครับ
และคนไทยเราก็เป็น คนที่นำส่งออกด้วย
อือฮึ แน่ะ
เห็นแก่เงินเห็นแก่ได้นะครับไม่เห็นแก่ประเทศนะครับ
เออ จะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้นะนะครับ
อ่าฮะ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านนะครับจะซื้อบ้านนะครับอ้าวอันนี้เห็นแก่ครอบครัวครับ นอกจากจะเห็นแก่ประเทศแล้วต้องเห็นแก่ครอบครัวด้วยก็คือเลือกซื้อบ้านที่อยู่ใกล้ตัวเมืองไปมาก็สะดวกครับ infrastructure ดินเรียกว่าประปาไฟฟ้าต้องพร้อมสรรพไปที่นี่เลยครับทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสอง อยู่ในซอยรุ่งโรจน์นะครับซึ่งก็ ทางเข้านี้ตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเป็นโครงการที่สองต่อเนื่องจากเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการหนึ่งนะครับอยู่ที่หน้าวัดบ้านตำแย ซอยชยางกูลสี่สิบ สี่สิบสองนะครับตอนนี้เขาก็มาต่อต่อยอดโครงการดังกล่าวนี้ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารครับด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้าก็สามารถจอดรถได้ถึงสองคันด้วยกัน และก็ขณะเดียวกันนะครับเขาก็เป็นบ้านคุณภาพก่อสร้างโดยคนรักบ้านคุณเกียรติอย่างแท้จริงวงกบประตูนี้ใช้ไม้แคนะครับตอกเสาเข็มทุกหลังครับแล้วก็มีระบบของการกันจับปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกันสามปีมีระบบสายไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังครับ แล้วก็พื้นบ้านนี่ใช้แกรนิโต้นะครับติดตั้งถังบำบัด แล้วก็ใช้เหล็กบรสตราช้างสุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้าง ภายในโครงการเองก็มีสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำประปาไฟฟ้าติดตั้งพร้อมสรรพครับถ้าเผื่อสนใจนะโทรกริ้งกลางสอบถามหาคุณสุนันท์นะครับหมายเลขโทรศัพท์คือ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า บ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองซอยรุ่งโรจน์ครับ
ครับคุณผู้ฟังใดนะครับอยากได้เครื่องกรองน้ำไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับแนะนำเครื่องกรองน้ำโคเวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดนะครับโคเวนี้ออกผลิตภัณฑ์สวยงามทีเดียวนะครับสะดวกสบายในการใช้งานน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิปกติในเครื่องเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังสามารถกดดื่มได้ทันทีไม่ต้องเสียเวลากรอกน้ำเข้าตู้เย็นหรือว่าการน้ำร้อนนะครับโคเวมีให้เพียบพร้อมทีเดียวนะครับจำหน่ายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับพี่น้องประชาชนท่านใดนะครับอยากได้เครื่องกรองน้ำโคเวไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับติดต่อเรามาได้เลยศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม และก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง ครับ
ครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับก็รถตอนนี้ก็กลายเป็นปัจจัยที่ห้าแล้วครับ เพราะเดี๋ยวนี้แต่ก่อนนี้ถ้าเผื่ออยู่ตามบ้านนะครับเขาก็จะมีเกวียนนะครับมีวัวมีควายทุกวันนี้นี่คุณไปดูตามบ้านนะฮะ ไม่มีเกวียนไม่มีวัวควายนะครับ
มีรถจอดทุกหลังแล้วครับ
มีแต่รถกระบะครับรถเก๋งบ้างนะครับอ่าเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเผื่อคุณจะซื้อรถวันนี้ครับตรงไปทางด้านอีซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max ทั้งเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ และก็ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power พลานุภาพพลิกโลกครับ และก็มีการปรับปรุงยกใหญ่เลยครับเป็น Major Change เครื่องยนต์บล็อกใหม่ครับตัว สามจุดศูนย์ นี่เครื่องยนต์แรงม้าสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าตัวแรงบิดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรส่วนทางด้านตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen ทู ครับให้แรงม้าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าตัวแรงบิดสามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และก็มีทั้งเกียร์ธรรมดาหกสปีดเกียร์ออโต้หกสปีด ไล่มาตั้งแต่กระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะยกสูงและก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ครับแล้วล่าสุดนี้เขาก็เติมเต็มนะครับเป็น All New Mu X ตัวใหม่ครับเป็นรถ เอ็ม พี วี นะครับ เอ็ม พี วี มีทั้งหมดหกเฉดสีด้วยกันคุณสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้นะครับทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกเป็นรถที่ออกแบบโดยคนไทยเราฮารุฮารานะครับสวยงามมากทีเดียวครับไปทดลองขับและนุ่มนวลขับแล้วมั่นใจสบายใจต้อง All New Mu X ตัว